สวัสดีครับทุกคนผมกันจาก Rocket Investment นะครับ เมื่อคืนนี้เนี่ยมีข่าวหุ้นที่น่าสนใจนะครับ ผมคัดมาให้ ห้าหก ตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับ อ่ะขอเริ่มกันที่ภาพรวมตลาดเหมือนเดิมนะครับ ภาพรวมตลาดนะครับ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ พุ่งขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ เนี่ย ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ได้ใช้คำว่าพุ่งขึ้นก็ได้นะครับ NASDAQ นะครับ เติบโตขึ้นนะครับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ก็ถือว่ามีการขยับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเนาะ ในช่วงปลายๆสัปดาห์ถ้าเกิดใครติดตามข่าวจาก Rocket Investment นะครับ ก็จะบอกตลอดว่าเริ่มมีแรงกดดันนะครับ ที่ทำให้ตลาดเนี่ยปรับตัวลงนะครับ ปรากฏว่าสัปดาห์นี้นะครับ เริ่มที่วันจันทร์ก็มีการปรับตัวขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าตัวดาวโจนส์เนี่ย เอ่อ มีการปรับตัวลดลงนิดหน่อยนะครับ คือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เอ่อ บิตคอยน์ ครับ ตอนนี้เมื่อคืนนี้นะครับ อยู่ที่ราวๆสัก เก้าหมื่น เหรียญ เก้าหมื่น ดอลลาร์นะครับ ซึ่งผมก็ยังอยากจะอัปเดตราคา บิตคอยน์ ให้ทุกคนฟังทุกวันนะครับ เพราะว่าผมเป็นหนึ่งในคนที่อยากให้มันทะลุ หนึ่งแสน นะครับ เนื่องจากมีแรงบวกหลายๆด้านนะครับ ก็ติดตามกันอยู่ทุกวันนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะไปหุ้นรายตัวกันนะครับ เริ่มที่ Tesla ครับ อ่า เมื่อคืนนี้นะครับ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากว่ามีข่าวข่าวเกี่ยวกับนโยบายที่ค่อนข้างเอื้อ Tesla อีกแล้วนะครับทุกคน อ่า ข่าวนั้นก็คือเขามีข่าวมาว่า เอ่อ ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอาจจะมีการวางนโยบายในระดับชาติเลยนะครับสำหรับยานพาหนะขับเคลื่อนอัตโนมัติแบบเต็มรูปแบบ อ่า ถ้าเกิดใครติดตามการลงทุนหรือว่าลงทุนใน Tesla อยู่เนี่ย เรามักจะเรียกสิ่งนี้ว่า Full Self Driving นะ ซึ่งหรือว่า เอฟ เอส ดี นะครับ อ่า Full Self Driving หรือ เอส เอส ดี เนี่ยก็คือรถที่ขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้คนขับ หรือว่าให้คนเข้าไปนั่งเฉยๆ แล้วก็รถขับอัตโนมัตินะครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยมันจะเข้ากับตัว Robo Taxi นะครับ ของ ของ Tesla นั่นเองนะฮะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิด <coughs> รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์นะครับ มีนโยบายในการลดกฎเกณฑ์บางอย่างนะครับ หรือว่าทำให้มันแบบมีการอนุมัติจำนวนของ Robo Taxi จำนวนของ Full Self Driving Car เนี่ยมากขึ้นนะครับ ก็แน่นอนว่ามันจะเอื้อกับบริษัท Tesla มากๆ เพราะว่านี่คือหนึ่งในหนึ่งในแรงขับเคลื่อนการเติบโตของ Tesla เลยนะครับ ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยในยุคของคุณโจไบเดนเนี่ยค่อนข้างมีกฎหมายที่อาจจะผ่านยากนะครับ เป็นอุปสรรคทางกฎหมายเรื่องนึงแล้ว แล้วก็อีกเรื่องนึงก็จะเป็น เรื่องของจำนวนที่เขาอนุญาตให้ใช้งานได้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติสิ่งเหล่านี้คลายเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่หุ้น Tesla นะครับจะจะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่า Robotaxi ก็เป็นอีกหนึ่งตัวขับเคลื่อนของธุรกิจเหมือนกันนี่ต้องถือว่าเป็นข่าวที่สองนะครับต้องนับตั้งแต่ที่ผมเนี่ยอ่านข่าวให้ทุกคนฟังมาโดยตลอดนะครับที่เป็นสิ่งที่เอื้อกับกับ Tesla นะครับซึ่งข่าวแรกเลยที่เคยออกมาก็คือเป็นการ ลดการสนับสนุนเครดิตภาษีสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเนาะถ้าเกิดกฎหมายนั้นนะครับถูกนำมาใช้จริงนะครับก็ทำให้คู่แข่งเนี่ยเข้ามาแข่งกับ Tesla ยากขึ้นนะครับนั่นก็คือข่าวที่หนึ่งนะครับข่าวที่สองนะวันนี้ก็คืออาจจะเอื้อให้ Full Self Driving เนี่ยอนุมัติง่ายขึ้นนะครับก็ ทุกครั้งที่มีข่าวออกมาก็ราคาหุ้นก็พุ่งขึ้นนะครับก็จะติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะฮะทุกคน สำหรับ Tesla ของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ถัดไปครับ NVIDIA บ้างนะครับใกล้จะรายงานไตรมาสแล้วนะครับคือจะรายงานไตรมาสในวันพรุ่งนี้เนาะซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับมีการปรับตัวลงที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับลดลงนิดหน่อยนะครับก็มีช่วงที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับมาจากการที่มีข่าวแง่ลบเบาๆนะครับออกมาให้ทุกคนกังวลกันเล็กน้อยนะฮะนั่นก็คือเขาบอกว่าชิป Blackwell ของ NVIDIA เนี่ยเมื่อนำมาติดตั้งรวมๆกันแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนนึกภาพเหมือนตู้เซิร์ฟเวอร์นะครับคล้ายๆตู้เสื้อผ้าตู้หนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วเอ่อ จี พี ยู หรือว่าชิปพวกนี้มันจะโดนเอาไปใส่ในตู้เสื้อผ้า เหมือนเป็นชั้นหนังสือแล้วกันเอามาวางปุ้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 งเนี่ยแล้วทั้งตู้หรือว่าทั้งชั้นเนี่ยเราเรียกมันว่า rack ครับซึ่งเมื่อเอาชิปมาต่อๆกันเนี่ยเขาบอกว่าณตอนนี้พอเอามาใช้งานจริงเนี่ยประมาณสักเจ็ดสิบสองชิปต่อ rack เนี่ยมันทำให้เกิดความร้อนเกินค่าที่เขาต้องการนะครับซึ่งมันก็เลยส่งผลว่าเฮ้ย มันจะต้องไปออกแบบ rack ใหม่ออกแบบชั้นวางใหม่เพื่อให้มันมีการระบายความร้อนได้ดีขึ้นไม่เกิดความร้อนเกินนะครับ ซึ่งข่าวนี้เนี่ยก็ก็จริงๆมันไม่ได้เป็นผลเสียอะไรต่อ NVIDIA เนาะมันเป็นมันเป็นเรื่องของการออกแบบของทางซัพพลายเออร์นะครับที่เขาออกแบบ rack สำหรับผมที่ทำงานด้านวิศวกรเนี่ยบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นปกติมากๆนะครับที่มันจะต้องมีการ redesign นะครับเพื่อให้มันเกิดประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับดังนั้นข่าวนี้มันเบามากแต่ว่า ก็ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยลดลง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับทุกคนไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพื้นฐานบริษัทเลยนะครับอันนี้เป็นความรู้ทางวิศวกรรม นะครับถ้าใครอยู่ในสายวิศวกรรมก็จะรู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติมากๆนะฮะ ต่อไปครับ SMCI ครับที่คอยเอาใจช่วยอยู่แล้วก็ หลายๆคนเนี่ย ต้องบอกว่าดอยกันนะครับคือเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยมันร่วงพรวดลงมาเลยนะครับวันหนึ่งเนี่ยโอ้โหช่วงที่ลงหนักๆก็วันหนึ่งก็มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ นะครับล่าสุดเมื่อคืนนี้ พุ่งขึ้นไป สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราเอาคร่าวๆสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะเกิดอะไรขึ้นนะครับจริงๆไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยครับแค่ออกข่าวนะครับว่าเขาได้เตรียมแผนเนี่ยเพื่อส่งให้กับทางตลาด NASDAQ นะครับเพราะบอกว่าเฮ้ย แผนที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นแผนว่าเขาจะส่งบัญชีมาให้เมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับแค่ทำแผนเนี่ยราคาหุ้นพุ่งขึ้นมาแล้วนะครับส่วนเรื่องความชัดเจนเรื่องบัญชีจะโดนใครตรวจสอบจะถูกต้องจริงหรือเปล่ายังไม่มีนะฮะทุกคนณตอนนี้บอกเลยว่าสวิงสุดๆนะครับ ขอให้เป็นข่าวดีที่แบบไม่ได้เป็นข่าวดีที่แข็งแรงอะไรอ่ะคือมันเป็นแค่เรื่องการส่งข่าว ส่งแผนให้กับทางตลาดเฉยๆนะครับราคาหุ้นก็ก็เด้งแล้วนะครับตั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะประมาณหนึ่งนะฮะดังนั้นเนี่ยตอนนี้ SMCI มันจะเข้าเข้าข่ายคล้ายๆ Intel ที่แบบ เอ่อพื้นฐานบริษัทเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนแล้วก็มีข่าวดีก็จะขึ้นข่าวร้ายเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าไงอ่อนไหวกับข่าวมากๆนะครับอ่าก็เอาใจช่วยให้หลุดดอยนะครับทุกคน เหลืออีกสองข่าวครับอ่าเป็น Palantir กับ Netflix นะครับ เอ่อทาง Rocket Investment นะครับมี Rocket Membership นะครับเดือนละเจ็ดสิบบาทชุมชนการลงทุนในหุ้นอเมริกาสำหรับมือใหม่นะครับช่วยให้เราลงทุนได้อย่างสนุกและมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับเหมาะมากๆสำหรับนักลงทุนมือใหม่ในตลาดหุ้นอเมริกานะครับทุกคน ไปกันต่อนะครับที่สองข่าวสุดท้ายนะครับ Palantir กันบ้างนะครับหลังจากที่ขึ้นไปตลอดนะครับแล้วก็มี ถามผมนะว่า ย่อบ้างไหมคงไม่ได้ย่อแล้วนะครับล่าสุดย่อแล้วครับเมื่อคืนลดลงไปราวๆเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอะไรที่ทำให้หุ้นเนี่ยย่อตัวลงนะครับคือเขามีรายงานออกมาว่าตอนนี้นะครับคุณ ซี อี โอ เนี่ยครับได้มีการขายหุ้นออกไปเนี่ย สี่จุดห้า ล้านหุ้นนะครับซึ่งสร้างความกังวลว่าเฮ้ยถ้า ซี อี โอ เนี่ยขายหุ้นออกไปเนี่ยแปลว่าเขาไม่มั่นใจในตัวบริษัทของตัวเองหรือเปล่านะครับต้องบอกว่าทุกคนอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติมากๆนะครับของ ซี อี โอ ระดับโลกทุกคน ซี อี โอ ของบริษัททุกที่เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีหุ้นอยู่แล้วเนาะแล้วเขาก็จะมีแผนการขายอยู่แล้วนะครับคือพวกนี้เขาจำเป็นที่จะต้องเอากำไรจาก จาก การที่ราคาหุ้นเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นซึ่งก็มาจากผลงานของเขาใช่ไหมครับที่ทำให้บริษัทมันเติบโตพอราคาหุ้นเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นไปมากๆเนี่ยเขาก็ต้องมีการตัดหลักหุ้นออกมาขายบ้างเพื่อทำให้เขาตัวเขาเองเนี่ยตัว ซี อี โอ เนี่ยมีเงินมีกำไรอะไรมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติไม่ได้เกี่ยวกับความมั่นใจ ในเรื่องของพื้นฐานบริษัทอะไรทั้งสิ้นนะครับทุกคน อืม แต่ก็ก็ดีนะครับ ลดลงบ้างนะครับ ไม่งั้นมันจะพุ่งเงินเกินมาแล้วนะครับ ล่าสุดก็ต่ำกว่า หกสิบ แล้วนะครับ แต่เชื่อว่าไม่ได้ไม่ได้ส่งผลอะไรกับพื้นฐานบริษัทนะครับ เป็นข่าวการขายหุ้นของ ซี อี โอ ปกตินะครับ สุดท้ายครับ อยากพูดถึง Netflix กันบ้างนะครับ หลังจากที่มีอีเวนต์ระดับโลกนะครับ ไปเมื่อวันเสาร์นะครับ ที่เป็นมวยระหว่างคุณเจคพอลกับคุณไมค์ไทสันนะครับ ซึ่งจัดโดย Netflix นะฮะ ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่ทราบดีนะครับว่า Netflix เนี่ยเขาค่อนข้างปรับกลยุทธ์แล้วนะครับ เขา เขาไม่ได้ไปเน้น คือยังเน้นอยู่แต่ว่ากลยุทธ์หลักเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว ก็คือเขาไม่ได้จะเน้นเพิ่มตัว Subscribe แล้วนะครับ อ่า แล้วในปีหน้าเขาก็จะเลิกรายงานยอด Subscribe แล้วนะครับทุกคน จริงๆตอนนี้ Netflix สิ่งที่เขาเน้นคือเขากำลังไปทำรายได้ในเรื่องของการเก็บค่าโฆษณาครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้ทำให้เห็นชัดเลยคือเรื่องของการจัดอีเวนต์กีฬาครับ อ่า เขาอะจะเก็บรายได้ของพวกค่าโฆษณาโดยการจัดอีเวนต์กีฬาครับ อย่างเช่นล่าสุดเมื่อวันเสาร์นี้นะครับ ก็อย่างยอดขายตั๋วนี่ก็ สิบแปด ล้านดอลลาร์นะครับ สูงที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องเห็นเขาว่ากันว่าน่าจะทำรายได้ไปถึง ร้อย ล้านดอลลาร์เลยนะครับ ใน ในอีเวนต์เดียวอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นอีกการเติบโตด้านหนึ่งของ Netflix นะครับ นอกจากการเพิ่มตัวยอด Subscribe นะครับ และเขาก็บอกว่ายังมีอีกครับ ในช่วงคริสต์มาสนี้ก็จะมีการ ถ่ายทอดสดนะครับ อเมริกันฟุตบอลหรือว่า เอ็น เอฟ แอล นะครับ สอง แมตช์นะครับ ในช่วงวันคริสต์มาสนะครับ ซึ่งผมชอบเรื่องของกลยุทธ์ตรงนี้มาก คือ Netflix เนี่ยเขากำลังมองว่าเขาจะเน้นด้านกีฬา แต่ว่าเขาอ่ะจะไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ทางกีฬาในระยะยาว ผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างผมดูฟุตบอลนะครับ คือเขาจะไม่ซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลแบบ หนึ่ง ฤดูกาล หรือว่า สาม ฤดูกาลอะไรแบบนี้ แต่ว่าเขาอ่ะจะซื้อลิขสิทธิ์เฉพาะเป็นอีเวนต์ใหญ่ๆ อย่างเช่นถ้าสมมุติเขาอยากจัดฟุตบอลอย่างเงี้ย เขาก็คงจะซื้อแค่แมตช์ที่เป็นแดงเดือดอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เพราะเขามองว่าสิ่งเนี้ยมันลดความเสี่ยงที่เขาจะต้องแบบแบกรับการถ่ายทอดสดฟุตบอลทั้งฤดูกาลเนาะ ซื้อเฉพาะแมตช์ที่มันแบบดังๆจริงๆ เป็นบิ๊กแมตช์จริงๆนะครับ เหมือน เอ็น เอฟ แอล เนี่ยเขาก็ซื้อแค่สองเกมในช่วงวันคริสต์มาสอะไรแบบเนี้ย ซึ่งผมว่าเฮ้ย มันเจ๋งมากนะ เพราะว่าปกติผมเคยเจอแต่คนที่เขาซื้อกันทั้งฤดูกาล อย่างล่าสุดก็แจ๊สเนาะของประเทศไทยนะครับ ที่ซื้อลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกนะฮะ ซึ่ง อ่า Netflix ก็ใช้การดำเนินธุรกิจอีกแบบหนึ่ง แล้วเขามองว่าสามารถทำกำไรได้มากกว่านะครับ แล้วก็ไม่ต้องแบกความเสี่ยงด้วยนะครับ เอาละครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนพูดไปทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย ห้าหก ตัวนะครับ ซึ่งผมก็คัดๆมาแล้วก็น่าสนใจนะครับ เอามาเล่าแล้วก็สนุกดีเนาะ ถ้าทุกคนชอบการเล่าข่าวของผมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ลงทุนกันอย่างมีความสุข เป็นวันที่ดีนะครับทุกคน ขอบคุณครับ